สบายทั้งชาติแม้ไร้งานวิวาห์ อาณาจักรแอน ทองประสมทุ่ม 10 ล้านอยู่ก่อนแต่งเอ ทินพันธ์ เป็นอีกดาราสาวที่สวยและรวยมาก สำหรับแอน ทองประสม ที่ล่าสุดผันตัวมาทำหน้าที่ผู้จัดละครอีกตำแหน่ง อีกทั้งยังมีกิจการและธุรกิจอีกหลายอย่าง จนตอนนี้เรียกได้ว่ากลายเป็นเศรษฐีนีสาวอีกคนของวงการไปแล้ว คือการเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นั่นเอง โดยล่าสุดแอน ทองประสมเปิดเผยว่า ตอนนี้ธุรกิจห้องพักแอนเพสย่านพัฒนาการได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมภูมิใจนำเสนอด้วยว่าเป็นห้องพักหลักพันแต่วิวหลักหมื่น ซึ่งก็มีคนให้ความสนใจกันไม่น้อย เรียกว่าเป็นสาวที่ขยันทำงาน แถมยังสวยและรวยมากอีกด้วย ก่อนหน้านี้แอน ทองประสมเล่าย้อนถึงความทรงจำวัยเด็กชีวิตตัวเองที่ทางบ้านไม่ได้ร่ำรวย ฉะนั้นอะไรก็ตามที่พอจะช่วยแบ่งเบาภาระของยายได้ เด็กหญิงแอน ทองประสมจะไม่เคยเกี่ยง และเพราะความยากจนในวัยเด็กบวกกับสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่นั้น ทำให้เธอแอบรู้สึกในใจว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เธอควรจะอยู่ เธอจึงเลือกกำหนดเส้นทางชีวิตตัวเองให้รักดีและใฝ่ดี และจากที่เป็นเด็กบ้านจนขาดโอกาสก็ก้าวมาเป็นนางเอกแถวหน้าจนได้รับฉายาเจ้าหญิงวงการบันเทิง และปัจจุบันก็กลายเป็นผู้จัดมือทอง เรื่องความรักไม่คิดมาก หากคนมองอยู่ก่อนแต่งกับเอ ทินพันธ์ บอกตอนนี้โตกันแล้วไปไหนมาไหนก็ไม่ปิดบัง เราไปไหนมาไหนด้วยกันไม่เคยปิดบังอยู่แล้ว และเข้าบ้านกันเป็นเรื่องปกติ เพราะตอนนี้อายุจะ 40 ปีแล้ว โตโตกันแล้ว ตนไม่คิดมากหากคนมองว่าอยู่ก่อนแต่ง เพราะมีอะไรหลายๆอย่างทำให้คนมองแบบนั้นได้ ส่วนเรื่องแต่งงานยังไม่รีบ หากพร้อมแต่งก็แต่ง จะไม่เอาแรงบีบของสังคมมาเร่ง และตอนนี้ตนก็ยังไม่มีเวลามาจัดงานแต่งงาน ขอทำงานละครก่อน เขาก็บอกว่าถ้าไม่ไหวก็พักทำละครปีเว้นปีก็ได้ เพราะตนเป็นคนจริงจังกับการทำงานมาก